สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoLKGaRDeN Channel นะครับตอนนี้ Apex Legends นะครับก็ได้มี Event ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Fight Night นะฮะจะมี quest นะครับผมให้เก็บนะก็จะมีเล่น1แมตช์นะครับผมก็จะได้200 point นะครับแล้วก็เก็บ damage นะครับด้วย Fully Kit Weapon นะครับก็คือเป็นปืนที่อยู่ใน Airdrop ในโหมดนี้นะฮะ ก็จะมีของแต่งครบทุกช่องนะครับผม ซึ่งก็ เมื่อเก็บ damage ได้600ก็จะได้200 point นะครับแล้วก็เก็บ damage ครบ 1,800 จะได้อีก200 point นะฮะแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับเป็น top 10 นะครับ4ครั้งนะครับก็จะได้200 point นะครับหลังจากนั้นก็จะให้เป็น top 10 10 ครั้งนะครับผมก็จะได้อีก200 point นะครับ quest ทั้ง2อันนะครับทั้ง damage แล้วก็ top 10 เนี่ยจะนับต่อเนื่องนะครับผมก็คือเมื่อครบ4ปุ๊บก็คือเล่นอีก6แมตช์ที่ได้ top 10 นะครับก็จะได้ครบทั้ง2 quest นะฮะ ส่วนของรางวัลนะครับก็มีมากมายเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่แผ่นป้ายนะครับผมนอกจากนั้นนะครับยังมี Stat Tracker นะครับของ Pathfinder แล้วก็ Wattson นะครับผม มี skin ของปืน RE45 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Charge Rifle นะครับเป็น skin Legendary นะฮะ ในช่วง Fight Night Event นะครับก็ได้มีการเพิ่ม location ใหม่นะครับชื่อว่า Ring นะครับ แปลว่าวงแหวนนั่นแหละนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเวทีมวยนะครับ เมื่อเราเข้าไปข้างในนั้นนะครับเราจะไม่สามารถใช้อาวุธปืนได้นะครับ มาดูกันนะครับนี่นะครับ พอเราเข้าไปข้างในเนี่ย มันจะหายไปเลยอาวุธนะครับ โอ้ยใจเย็น แต่เรายิงมันได้นะเมื่อมันออกมาข้างนอกนะครับ โอ้ย
I've been hit.
ลวงหนึ่ง
I downed an enemy.
ลวงสอง โอเคนะครับหมดตี้นะ
The next ring.
ครับโอ้อย่างมันนะ
I took out more enemies.
ฮะ
Is it like someone jams an electric light bulb in your face and
ตอนนี้คนมาน้อยจังปกติเราวิ่งกันมั่วมากเลยก็ผมว่ามีคนมาแจมแน่ๆเลย อาจจะมีคนรอเราอยู่ข้างนอกนะครับรอยิงเรานั่นเอง
I made a lot of mistakes out of the ring.
เก็บอะไรได้ก็เก็บไปนะครับ
Give my shields a recharge.
อยากได้เลือดมากกว่านะ ออกไปข้างนอกไม่คุ้มเลยนะครับ ข้างนอกนี่มีด่านแก๊งปืนนะครับ
We are not alone. Look over here.
ฝั่งนี้ก็มีนะครับ มาแล้ว โอ้โห3 คนนะครับ เลือดเขาเต็มๆนะ แต่ว่าเรามีเกาะเขาก็น่าจะมี อุ้ยเชอะ โอ้ยเกาะฟ้าด้วยนะครับ ไม่ง่ายแน่นอน เขาเลือดแล้วนะ เขาเลือดแล้วนะของเขา
Just topping up my shield.
Challenger. Are you sure? You sure? Are you sure? All right, they're sure.
I'm taking damage.
อ่ะโอเค มาดิยังไงล่ะ เอาไงต่อล่ะ
They're running back into the game where they're probably going to die. Let's hear it for Darwinism.
อ้อย บ้าบอ เลือดเราไม่มีนะฮะ โดยภายในเวทีมวยนะครับ ก็จะมีคาโก้นะครับ ที่เป็นสีทองแล้วก็สีม่วงนะครับ ภายในก็จะประกอบด้วยไอเทมนะครับของแต่งนะครับ แล้วก็จะมีอาวุธนะฮะบางทีก็ถ้าโชคดีสุดๆ ก็จะเป็นชุดเกราะนะครับผม ว้าว เราสามารถออกมาจากสนามมวยได้นะครับ เพื่อรอยิงนะครับ
Back into the game where they're probably going to die.
ใครมันซ่ามากอยากเจอท่ามวยก็เราก็โดดเข้ามาข้างในนะครับ
All right.
ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับในวิชาการต่อสู้มือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยยงชุนนะครับ มวยไทยนะครับ หรือว่าจะเป็นคาราเต้นะครับ เทควันโดนะครับ ไอคิโดนะครับ หรือว่าจะเป็นโรนัลโดนะฮะแบบนั้นเป็นนักบอลนะครับ ผมจะไม่เกี่ยวกับหมัดมวยนะ ก็มาลองโชว์ฝีมือกันได้นะครับ ที่สนามมวยนะครับ Ring นะครับใน Fight Night Event นะฮะ Fight Night Event จะมีแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ ก็รีบๆมาเล่นกันนะครับ ถือว่าสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ โดยในช่วงอีเวนต์ Fight Night นะครับ ก็จะมี Airdrop ตกทั้ง 4 จุดเลยนะครับ
Your skill wasn't half bad.
ซึ่ง Airdrop เหล่านี้นะครับ
Thanks, the jump master.
ก็จะประกอบด้วย ปืนที่มัน
I'll lead the way.
มีของแต่งครบเครื่องนะ ครับ
Your skill wasn't half bad.
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ในตอนแรกเนี่ยผมคิดไปเองนะ ครับว่าปืนที่อยู่ในกล่อง
We want to land over here.
Care package ที่เป็น Full Kit Weapon นะฮะ
Let's go!
จะเป็นปืนที่สุ่มมานะครับ แต่ว่าพอเล่นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ได้พบว่านะครับ ปืนที่อยู่ในกล่องสีฟ้านะครับ จะเป็น Spitfire นะครับ Wingman Mastiff Havoc Alternator นะครับ และปืนที่กล่องสีม่วงนะครับ จะเป็น R301 นะครับ Flatline EVA 8 นะครับ Triple Take T7 Scout นะครับ ในกล่องสีทองนะครับ จะเป็น R99 Devotion Hemlock Longbow Volt นะครับ และก็กล่องสีแดงนะครับ เป็น Peacekeeper นะครับ Kraber แล้วก็ Prowler นะครับ นอกจากนี้ก็อาจจะประกอบด้วยอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นเกราะหมวกกระเป๋า แล้วก็ Knockdown Shield นะครับ ที่สีตรงกับกล่องนั้นๆนะฮะ
Next ring is far.
ก็ลองไปสำรวจกันดูนะครับ
Heavy ammo here.
list นี้อาจจะมีข้อผิดพลาดก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็เอามาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ที่ได้ไปเปิด Care package เหล่านั้นนะครับ ใครที่พบเจออะไรที่มันไม่เหมือนกับที่ผมบอกมานะครับ ก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับ ซึ่งพอวงยุบลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี airdrop ใหม่ตกลงมานะครับ แต่ว่าจะเป็นของที่มีระดับสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือจะไล่เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็สีทองนะครับ และจะจบที่สีแดงนะ นอกจากนี้นะครับ Care package แต่ละสีเนี่ยยังมีจำนวนจุดที่ลงเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ก็คือสีฟ้าเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ สีม่วงมีทั้งหมด 3 จุด สีทองมี 2 จุด แล้วก็สีแดงแค่จุดเดียวนะครับ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยก็จะประกอบด้วย Care package 4 อันนะครับผม ถ้าเกิดใครโหยหาการเข้าปะทะนะครับ แนะนำให้ไปแถวแถว airdrop เลยนะ
Let's go that way. I've spotted an enemy. Reloading. I downed an adversary.
Got one spotted.
Reloading.
Last one, last one.
An enemy down. Pretty good for an electrical engineer, no?
Yeah, that must have been the last one, because no one's revenging or whatever. Firing. Really? I think that was the whole squad. Last guy just kind of dropped.
Enemy very close.
Recharging shields. Okay. Bam! There goes a boozle or something like that.
แถวแถว airdrop นะครับ ก็จะมีศัตรูเยอะๆหน่อย ใครห้าวนะครับ ก็มาเจอนะครับ อีวาเอ ตีกันได้วะ
Shots fired and they're hitting me. Throwing thermite grenade.
โอ้ ไปเร็วจัง
Reloading.
ระเบิด ระเบิด2อัน ปาไปแล้ว
The enemy is here.
อย่าวางไอ้หนู อย่าวาง
Sending out my decoy.
The enemy is here.
9 shots fired and they're hitting me.
Check out that replicator coming in. Opening fire.
My work isn't done yet, Papa. I'm in trouble.
She's got bent. Yep. Firing. It's dupes o'clock. All right, just relax. I got this under control. Bam! There goes the boozle. Something like that. Yeah, I'm getting shot at. I'm down. Not right away, just exploring here. Enemy target spotted. Hostile right here, right in front of me.
Reloading. I took down someone else. Reloading.
I one and I'm number one. Isn't that a coincidence?
มันมากนะครับ ย่าน airdrop เนี่ย โอ้โห เรียกว่า กระฉูด damage ที่กระฉูดครับ แต่ว่า kill อาจจะไม่ขึ้นนะฮะ มันแบบนัวมากๆเลยไง บางอันเพื่อนก็อาจจะเก็บไปนะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับที่ตัวเกมได้ add เข้ามาใน Fight Night Event นะครับ ก็คือ MRVN นะครับ หรือว่าหุ่นมาวินนะครับผม ซึ่งเมื่อเราไปยืนที่หน้าจอของหุ่นเนี่ยจะพบว่ามันจะมีการเปลี่ยนสีหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรากด E เพื่อหยุดสีนะครับ ถ้าเกิดหยุดเป็นสีไหนจะได้ไอเทมสีนั้นนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถทำลายหุ่นตัวนี้นะครับ เพื่อเอาแขนนะครับผมไปประกอบเข้ากับหุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะได้เป็นไอเทมสีทองนะ
Dropping in. Hang on.
Let's go here. Allons-y. Care package over there.
Extended light mag here. Level 2.
G7 Scout here.
เนี่ยนะ ครับผม
Eva shotgun here.
Might be something good this way.
AirDrop สีม่วงส่วนใหญ่ จะเป็น Triple Take นะครับ
Triple take here. Found an Evo shield here.
G7 Scout แล้ว ก็
Level 3.
EVA 8 นะครับผม
Save that for me.
Eva shotgun here.
แต่ปืนมันก็จะสุ่มๆมานะครับ แต่ผมเห็นว่าปืนไหนอยู่ในคลาสไหนนะครับ อยู่ใน AirDrop สีอะไรนะครับ ก็จะอยู่สีเดิมตลอดเลยนะ คือไม่เคยเห็นเป็น Triple Take สีฟ้าหรือว่า Triple Take สีทองนะครับ ใน AirDrop นะฮะ
Must go faster!
คือจะ fix อยู่ที่กล่องเดิมสีเดิมตลอดเลย
Thermite grenade out.
I hear you.
Opening fire. Getting shot at. Reloading.
Fence in position. The circuit is complete.
I downed an enemy. Reloading.
New kill leader.
Down.
The whole squad's been shut down.
Contact.
I hear you.
New kill leader? Not for long now.
Reloading.
Reloading. Last member's down. Getting shot at.
30 seconds. Throw an arc star.
Throwing thermite.
Grenade out.
Contact.
Yes.
It's go time.
Reloading. I took.
Reload. That's the last of them.
Taking a moment. I need my Phoenix kit.
Hostile right here.
ตอนนี้เรามาถึงวงสีทองแล้วนะครับ
Look, it's raining replicator.
Volt SMG here. Rápido, rápido!
ปืนเราเป็นสีทองทั้งสองอันเลยนะครับ Devotion กับ R99
Enemy right here.
Hit the ejector seat. Bad dudes over. Watching that direction.
Reloading. Recharging my shield.
ตายเจ็บ
Bon travail.
เจ็บปวด
Topping off my shield.
Recharging my shield.
I'm fencing. The fence is complete. Feels that charge. Laying fences. I versus storm.
Hostile right here. Getting shot at. Firing. Target. Recharging my shield.
Reloading. I defeated an adversary. Just adversary near me.
Inside second floor.
I'm taking shots.
Heads up, we're not
Need to recharge my shield.
Circuit is working. We've got company.
Charging shields. Come on, come on.
นัวมากครับตอนนี้เหลือ2ตีสุดท้ายนะครับ
Enemy taken out.
โอ้โอเคโอ้โหกำลังแบบ มือร้อนเลย <laughs> กำลังงานยุ่งมากๆเลยครับ จบแล้ว
You are the Apex Champions.
เหมือนเวทจะเก็บไปเยอะนะครับ damage เนี่ยโอ้วิ่งนำหน้าตลอดเลยผมก็วิ่งตามพยายามตามสุดขีดแล้วนะเนี่ย นะฮะ เลยไม่ได้พาท่านผู้ชมไปดูวงสุดท้ายเลยนะครับวงสุดท้ายจะมี airdrop สีแดงนะครับผมซึ่งก็เป็นปืน care package นะครับก็ Prowler นะครับ Peacekeeper แล้วก็ Kraber นะครับผมพอดีมันจบที่วงทองซะก่อนนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสนุกสนานกับ Fight Night Event นะครับใน Apex Legends Season ที่ 7 นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใครชอบช่องของผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ